สนับสนุนโดย AIA วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
สวัสดีครับ เส้นทางสายไหมตอน2ของอาทิตย์นี้ คือการเดินทางไปสู่อีกแง่มุมหนึ่งที่ สร้างความนอกจากประทับใจแล้วเนี่ยสร้างความตื่นตาตื่นใจกับผมกับคุณพิภพเป็นพิเศษ เพราะว่าเส้นทางสายไหมไม่ใช่เป็นเพียง จุดของการแลกเปลี่ยนสินค้า หรือว่าเป็นการสู้รบเพื่อจะเอาชนะคะคานกันในเรื่องของอำนาจทางการเมืองในสมัยนั้นเท่านั้น แต่ว่าที่สำคัญสำหรับผมและคุณพิภพเนี่ยคือการได้เห็นพุทธศาสนา อยู่บนเส้นทางสายไหมอย่าง ไม่น่าเชื่อว่า สามารถจะไป เข้าไปในถ้ำ ในภูเขาที่มีพระพุทธรูป ที่หาดูที่ไหนเกือบจะไม่ได้เลย
ครับ คือ ไม่นึกนะฮะว่ามนุษย์เนี่ยจะ ในท่ามกลางคือสภาพเป็นทะเลทรายและความแห้งแล้งแล้วก็เป็นแก่งหินนะฮะซึ่งเราจะได้เห็นในตอนนี้แต่ว่า มีความพยายามเนี่ยที่จะขุดเข้าไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นที่ภาวนาแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีการแกะสลักหรือบางทีก็ใช้ดินเหนียวปั้นเป็นพุทธรูปแล้วไม่รู้คุณสุวิชัยจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าว่าไอ้ ความตั้งใจดีเหล่านี้เนี่ยมันทิ้งพลังไว้นะบนเส้นทาง
ครับ
สายไหมเส้นนี้แล้วยังมีหงอคง
ใช่
<laughs> กับพระถังซัมจั๋งผม ไม่ทราบนะฮะก่อนที่คุณสุวิชัยชวนผมไปเดินทางนี่ก็ทราบว่าเมืองจีนนี่เป็นพระถังซัมจั๋งแต่ไม่ทราบว่าโอ้ตำนานทั้งหลายเนี่ยมันร้อยพันอยู่กับถนนสายไหม
ใช่เพราะว่า
เส้นนี้
ถังซัมจั๋งเนี่ยได้เดินทางไปอินเดียจากจีนนี่ครับใช้เส้นทางสายไหมนี่แหละครับไปศึกษาเรื่องพุทธศาสนาไปเอาพระไตรปิฎก กลับมาแล้วก็แปลทุกวันนี้ก็ยังมีหลักฐานอยู่ที่วัดที่เราไปเยี่ยมเยียนซึ่งท่านจะได้เห็น
ครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางสายไหมเนี่ย คือการที่มีจิตวิญญาณของศาสนา และถ้าเราคิดว่าเป็นการสร้างเพียงเพื่อที่จะให้เห็นความยิ่งใหญ่คงไม่ใช่ แต่ว่าจากตำนานที่เล่าขานกันบนสองข้างทางของเส้นทางสายไหมหรือว่าสายแพรไหมที่บางคนเรียกเนี่ย ก็คือการที่เวลาเดินทางไปอย่าลืมนะครับว่าหลายพันปีก่อนเนี่ยจะต้องเผชิญกับ ทั้งภัยธรรมชาติทั้งภัยจากมนุษย์ทั้งภัยจากสิ่งที่คาดไม่ถึง จึงมีวิถีปฏิบัติก็คือว่าสร้างวัด ทำบุญ สร้างสิ่งที่จะเหลือไว้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังเกี่ยวกับศาสนาพุทธ เป็นการหนึ่งให้ตัวเองเนี่ยสบายใจสองเป็นการให้ตามหลักการศาสนาพุทธคือไม่ใช่เอาเข้าหาตัวเองแต่ว่าจะให้กับผู้อื่น หลายท่านก็มีเป็นกองทัพเลยนะครับที่เดินทางร่วมกันหลายคนก็บอกว่าเอาละให้ผู้ที่กล้าหาญเนี่ยเดินทางบนเส้นทางนี้แต่ตัวเองให้เงินให้ทองสร้างวัดสร้างสิ่งที่สามารถระลึกได้ทางศาสนา เราไปที่หลายถ้ำที่ไปดูร่องรอยของพระพุทธรูปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างเอาไว้ มีความ ภาคภูมิใจแล้วก็มีความทึ่ง แต่ในความทึ่งนั้นก็มีความโศกสลดพอสมควรนะครับเพราะว่ามีฝรั่งที่ไปแอบ เพราะว่าได้เปรียบโดยการรู้ข่าวสารก่อนคนอื่น ยกกองกันมาแล้วมาขุดมา ทำลายและขโมยซึ่งบัดนี้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลายประเทศในตะวันตกนะครับ
ก็ผมดูในหนังสือก็บอกทรัพย์สมบัติจากไอ้เส้นทางสายแพรไหมเนี่ยอยู่ข้างนอกมากพอๆกับอยู่ข้างใน
ใช่ครับและเผลอๆจะมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็แน่นอนอาจจะเป็นผู้ปกครองท้องถิ่น หรือว่าคนที่ต้องการฉวยโอกาสซึ่งเป็นคนจีนเองนี่แหละที่พร้อมจะขายราคาถูกๆให้ ในสิ่งที่มีคุณค่ามโหฬารซึ่งตอนนั้นก็จะไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่จะมีค่ามากมายนั่นเป็นจุดหนึ่งที่ เราจะเล่าให้ฟังครับว่าฝรั่งที่เข้ามา หลายชุดเนี่ยมาขโมยมาเขาใช้คำว่าปล้นเลยนะครับคนจีนบอกว่ามาปล้นเอาสิ่งประวัติศาสตร์ของเขาไป อีกจุดหนึ่งที่ผมพยายามตรวจสอบระหว่าง ที่ไปดูวัด ไปดูถ้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็คือว่าปฏิวัติวัฒนธรรมของจีน ในช่วง 10 ปี 1969 ถึง 1979 เนี่ยได้ทำลายอะไรไปบ้างหรือเปล่าเพราะช่วงนั้นเนี่ย เยาวชนของเหมาที่เรียกว่าเป็นเยาวชนแดง Red Guards เนี่ยถูกส่งไปทั่วประเทศจีนไปทำลายอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ ศาสนาสัญลักษณ์ของการที่ไม่เป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีนสมัยนั้น วันนี้ตอน2ของการเดินทางของคุณพิภพกับผมบนเส้นทางสายไหมคือการไป แสวงหา ร่องรอย และ สิ่งที่เหลือของพุทธศาสนา บนเส้นทางที่ยังกล่าวขวัญกัน 4,000 ปี พูดถึงอย่างไรวันนี้ยังเห็นร่องรอยค่อนข้างชัดเจนครับ การค้นหาร่องรอยประวัติศาสตร์พุทธศาสนาของจีน บนเส้นทางสายไหมของผมเริ่มที่นี่ครับ ที่วัดหานป่าใหญ่ตรงกลางเมืองซีอาน เสียงสวดที่ได้ยินนี้เป็นเสียงสวดของพระทิเบต และนั่นก็คือเจดีย์7ชั้นสูง 64.5 เมตร มองจากข้างบนสุดนั้นจะสามารถมองทั่วเมืองซีอานเมืองประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ได้ นี่คือที่ที่ พระถังซัมจั๋งที่คนไทยรู้จักดีเป็นเจ้าอาวาสเมื่อ 1,200 ปีก่อน และนี่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับชาวพุทธ เพราะว่านี่คือที่เก็บของคำแปลพระไตรปิฎกจากภาษาสันสกฤตมาเป็นภาษาจีน ทั้งหมด 1,300 กว่าเล่ม ที่ถือว่าเป็นที่เก็บสะสม ตำนานของจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนา ของจีนเพราะว่าถังซัมจั๋งหรือว่า เสวียนจ้างในภาษาจีนนั้น ไปเมืองอินเดียเพื่อที่จะไปศึกษาเพราะว่าคำถาม ในความรู้สึกนึกคิดลึกๆของพระถังซัมจั๋งในขณะนั้นก็คือว่า ศาสนา ปรัชญาความเป็นมนุษย์ ท่านหาคำตอบจากเมืองจีนขณะนั้นไม่ได้ จึงต้องไปแสวงบุญที่อินเดีย ได้อาจารย์เก่งกาจทางด้านศาสนาและท่านอยู่ที่นั่นนานพอที่จะศึกษาเข้าใจภาษาสันสกฤต แปล พระไตรปิฎก และบัดนี้มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ ฉะนั้นที่นี่ก็คือตำนานจุดเริ่มต้นของศาสนาพุทธของจีน และที่นี่กลายเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ คนจีนและคนทั้งโลกเมื่อพูดถึงจุดเริ่มต้นของศาสนาพุทธพระถังซัมจั๋งก็จะต้องมาที่วัดแห่งนี้ ความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีการเล่าขานกันครับเมื่อสักครู่ คนจีนเล่าให้ผมฟังว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีฝนตกใหญ่ลงมาที่วัดแห่งนี้ จะเปียกเฉพาะ จุดนอกๆแต่ว่าบริเวณของเจดีย์จุดรอบๆเจดีย์นั้นจะไม่เปียกเลย ซีอานจะมีฝนตกน้ำท่วมภัยธรรมชาติอย่างไร เจดีย์แห่งนี้ก็จะไม่เคยถูกกระทบอย่างรุนแรงแต่ประการใดทั้งสิ้น นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมสามารถทำความเข้าใจได้ครับว่า ศาสนาพุทธในจีนวันนี้ กับศาสนาพุทธมาจุติเกิดในเมืองจีน และความพยายามของคนจีนในยุคของ ราชวงศ์ถัง เพื่อที่จะให้ศาสนาพุทธมามีรกรากในเมืองจีนนั้น มีที่มาที่ไปมีความลึกซึ้งมีความลุ่มลึกเจอกับอุปสรรคปัญหาเจอกับการถูก ทำลายล้างและบัดนี้กำลังค่อยๆฟื้นกลับมาอย่างไร